ทางกิจกรรมของทางด้านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะคะ เร่งสร้างความเข้าใจกิจกรรมกีฬาตาดีกาสัมพันธ์ ที่บ้านน้ำบ่อค่ะอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีค่ะ ที่หอประชุม 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ร่วมหารือสร้างความเข้าใจกรณีการจัดกิจกรรมตาดีกาสัมพันธ์นะคะที่ตำบลบ้านน้ำบ่ออำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีค่ะ โดยมีหน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นอิหม่ามประจำมัสยิดนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดดารุนมารุตค่ะได้เข้าร่วม ทางด้านรองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ากล่าวว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีกิจกรรมบางส่วนที่ถูกเผยแพร่ในสื่อโซเชียล และพบว่าเป็นพฤติกรรมที่อาจจะดูไม่เหมาะสม และส่งผลกระทบต่อความรู้สึก ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทางด้านแม่ทัพภาคที่ 4 ได้สั่งการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งครูโรงเรียนตาดิกา ร่วมหารือค่ะ ซึ่งผลประชุมคณะกรรมการการจัดงานล้วนต่างรู้สึกเสียใจกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และทุกคนนะคะยืนยันว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีของพี่น้องประชาชนและเด็กๆในพื้นที่ ภายหลังค่ะทราบข่าวจากสื่อว่ามีกิจกรรมแฝงเข้ามาตามที่ปรากฏในภาพนะคะ ทางคณะผู้จัดไม่สบายใจ และอยากจะขอโทษต่อสังคมค่ะ จริงๆแล้วมีเจตนาที่ดีแต่มีมือที่ 3 มาทำให้กิจกรรมในครั้งนี้ผิดเพี้ยนไปสำหรับแนวทางการดำเนินการหลังจากนี้นะคะ ได้กำหนดใช้มาตรการทางกฎหมาย สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐล้วนคำนึงถึงสิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชน และไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นค่ะ